ได้มากมาย ลงเลยไหม
นะ
ไหนไปลงปลาไหนปลา
นี่ปลาบัวยิงปลาชะโดใหญ่
เออ <laughs> ไปแล้วครับป๋าเจริญ
ตัวตัวหน่อยแมวเอาตัวใหญ่
ปลาดินไซส์สวยๆครับ เทียนชัยกับป๋าเจริญแล้วก็พี่ไอพี่ด้านในเขา เขาลงกันแล้วครับกลางอ่างนู้นครับเนี่ย ไปเดี๋ยวผมเอารถมาจอดอีกฝั่งแล้วผมจะตามเขาลงไปครับไปดูกันครับ สวัสดีครับวันนี้เจอกันแต่เช้าเลยวันนี้วันนี้ผมเอ่อมา หาป๋าเจริญที่จักราชครับพอดี โทรคุยกันกับแกแกว่าจะพาไปดู อ่าอ่างเก็บน้ำ อ่าบึงกระโตนบึงกระโตนอยู่ปะทายครับ ไปดูกัน ตอนนี้ก็มาผมออกมาตั้งแต่ ตีสี่ตีสี่ครึ่งตีสี่กว่าตอนนี้ก็หกโมงนิดๆครับมาถึงบ้านแกมาถึงจักราช ไปเดี๋ยวไปติดตามไปชมกัน ที่หมายเลยครับ ป๋าเจริญครับ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ยังไงป๋าหมายหมายใหม่ หมายใหม่ไม่เคยไปไหมหมายเนี่ย
ไม่เคยไปจักทีก็ว่าน้ำใสคักเลย
เออ
ลองดูลองดู
ไปครับไปเดี๋ยวขนของมาหาแกก็เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันเลยครับ
อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ด้วยนะคะ
ไปครับถึงหมายแล้วตอนนี้ตอนนี้เอ่อ มาถึงหมายที่จะลงดำแล้วตอนนี้อ่าง อ่างเขาเรียกว่าบึงกระโตนครับตรงนี้อยู่อำเภอพิมาย แต่ไม่รู้จะมีตัวไหม เอ้ยอำเภอปะทายครับวันนี้ ดูสภาพอ่างอ่างใหญ่พอสมควรครับ สวยเลย เอ่อผมตั้งใจกับป๋าเจริญว่าจะลงไปดำตรงแถวๆป่าบัวดำซุ่มตามป่าบัว พอดีพี่นายเขา พามาครับ พี่นายครับ ไปไงพี่วันนี้ น้ำลุ้น
ต้องลุ้นกันครับวันนี้ ลุ้นมีตัวหรือเปล่า
ป๋ากองทัพเดินด้วยท้องใช่ไหมป๋า ไปครับเดี๋ยว กินข้าวกินน้ำแล้วลงเปลี่ยนชุดแล้วก็ลงไปเลยเดี๋ยวไปติดตามดูครับ อย่าลืมเชียร์ชมกันหน่อยครับไปลุย ไปครับเดี๋ยวเตรียมกินข้าวเรียบร้อยกินข้าวกินปลาเรียบร้อยแล้วเอ่อเตรียมท้องเสร็จแล้วเราก็เตรียมอุปกรณ์ครับ ก่อนจะลง ก็เปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยผม ไปดูอุปกรณ์ครับวันนี้ วันนี้ผมก็
นี่นี่ดูของแท้เขานี่
นี่ครับแบบนี้ ดี ไอ วาย ครับตัวนี้ ไม่ต้องไปซื้อก็ได้แต่ของป๋าเจริญ ทำเองครับแบบนี้ ตัวนี้ก็ใช้ได้ครับแต่ว่าจะมีข้อเสียตรงที่มันเปลี่ยนน้ำหนักได้ยากครับไม่เหมือนใช้ตะกอตะกั่วเป็นก้อนแบบที่พวกผมใช้กัน
โอ้โห ห้าโลครึ่งนี่นะ
แบบ แบบของพี่ดนัยครับตัวนี้ไอ้ตัวนี้
ถ้ายิงเล็กพิษ พอยิงเล็กพิษก็ค่อยหลายิง
อ่า มันก็จะมีข้อดีในการเปลี่ยน
ครับผม
ก็ล่มแถวไหม
อ้าว
จะมีข้อดีในการเปลี่ยนสามารถเปลี่ยนน้ำหนักตะกั่วได้ในเราในเวลาเราใช้หมายแต่ละหมายไม่เหมือนกันครับเราต้องการดำลอยเหนือพื้นหรือว่าดำซุ่มตามน้ำตัวนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ง่ายกว่า แบบนี้ครับ ปรับก้อนได้ครับ อุปกรณ์วันนี้ผมใช้สวิมาหกสิบห้าเซนครับตัวนี้
ยิงให้ก็ไม่เหลือ
อ่าอันนี้ของป๋าเจริญครับป๋าของป๋ากี่เซนเนี่ยสี่สิบใช่ไหม
ห้า ห้าห้า
อ๋อของป๋าเจริญห้าสิบห้าเซนครับตัวนี้ ของพี่นายแกใช้ปืนยางครับ ช่วงยืดอยู่ประมาณ
อันนี้เลยยี่โตปลาไหลวันนี้แหละ
ช่วงยืดเท่าไหร่พี่
ปืนมันแปดสิบ
ปืน
เจ็ดสิบเซนประมาณเจ็ดสิบ
หัวท้ายแปดสิบ
อ่าแปดสิบเซน
หัวท้ายปลายแปดสิบช่วงช่วงยืดอยู่ประมาณหกสิบห้า
เขาไหลมาวะ
อ่าประมาณ
ถุงมือ
ไปไปดูกันครับ
ทิ้งในหรอวะ นี่แหละใส่มา
ได้มากมาย ลงเลยไหม
นะ
ไหนไปลงปลาไหนปลา
นี่ปลาบัวยิงปลาชะโดใหญ่
เออ ไปแล้วครับปลาเจริญ
ตัวตัวหน่อยแม่เอาเอาตัวใหญ่ๆ
ก่อนเขาเลยครับไปแล้วไปครับลงน้ำกันครับตอนนี้กำลัง ทยอยลงน้ำกันแล้ว ป๋าเจริญลงฝั่งซ้ายซ้ายมือผมครับ ส่วนเซียนชัย ฝั่งขวามือครับฝั่งนู้น พี่ดนัย พี่ดนัยแกอยู่ฝั่งด้านหน้าผมครับเดี๋ยวผมจะลงกระจายกันออกไป ไปครับไป ไปดูกันครับ
สีน้ำใสดีครับแต่ว่าแต่ว่าวันนี้ไม่มีแดดเลย ปลาชะโดว่ายผ่านตัวหนึ่งตัวเล็กครับไม่ยิง ดำในป่าบัวแบบนี้แต่ว่าสีน้ำใช้ได้เลยครับใสพอใช้ได้แต่ว่าแดดไม่มีครับแดดไม่ช่วยครับวันนี้ ไปไปต่อครับ มาแล้วครับตัวแรกครับแต่ว่าผมไม่ได้เปิดกล้องช็อตนี้ ปลาเข้าไกลๆครับมันไม่มีแดดช่วยมันมองเห็นยาก มาแล้วครับตัวแรกครับ ปลานิลไซส์สวยๆครับ ไปไปต่อครับไปต่อ ตัวที่สองมาครับตัวที่สองแต่ไม่ได้เปิดกล้องไปแล้วครับรอบนี้เปิดกล้องมาสักพักนึงไม่เจอตัวปิดกล้องปลาเข้าอย่างไวเลย โอ้ไม่รู้เป็นไร ตัวที่สองก็มาครับ ตัวที่สองครับตัวนี้ ตัวที่สามเข้ามาแล้วครับ
ขึ้นน้ำรอบแรกครับตอนนี้พอดี คุยกับพี่ พี่ทนายเขาจะพาเปลี่ยนหมายครับจะไปดูหน้าสันเขื่อนซะหน่อยน้ำก็ใสครับแต่ว่าปลามันมันมันมองไม่เห็นมันปลาไม่ปลาไม่เจอปลาครับ หลุมปลาก็ไม่เจอผมกับพี่ทนายขึ้นมาก่อน เซียนชายกับ ป๋าเจริญยังไม่ขึ้นมาครับไปดูผลงานผมผมรอบแรกผมเจอไปสามตัวครับ แต่ว่าได้ช็อตยิงแค่ตัวเดียว ปลาไซส์สวยครับ นินไซโลครับไซโลกว่า โลครึ่ง ไปเดี๋ยวเปลี่ยนหมายรอป๋าเจริญขึ้นมาแล้วก็จะเปลี่ยนไปดูสันเขื่อนติดตามกันไปครับไปครับไป อ่า เซียนชายกับอ่าที่กับเซียนชายกับป๋าเจริญแล้วก็พี่ไอพี่ดนัยเขา เขาลงกันแล้วครับกลางอ่างนู้นครับเนี่ย ไปเดี๋ยวผมเอารถมาจอดอีกฝั่งแล้วผมจะตามเขาลงไปครับไปดูกันครับ ลุย น้ำใสครับตอนนี้ น้ำใสแต่จะมีตัวหรือไม่มีตัวเราไปดูกันครับ รอบสองครับ
ปลาถูกไหมปลาถูกเมื่อก่อนแล้วมันจะเป็นปลาบัว
ไปครับวันนี้ขึ้นน้ำแล้วอ่าวันนี้เล่นเอาตะวันตกดินเลยวันนี้ มาลงอ้อมรอบอ่างเลยครับวันนี้ ย้ายหมายสองสามรอบ <laughs> ได้ปลาผมได้ปลานิลไปสามตัวแล้วอ่าลงรอบสุดท้ายผมเจอยี่สก โอ้ยิงผิดเสียดายมากเลยครับ ตัวอยู่ประมาณหกเจ็ดโล ปลามาปลามันเข้าไวแล้วทีนี้ปืนกับช่องที่ปลาเข้ามันไปคนละทิศ พอดึงปืนมายิง ปลากำลัง เปลี่ยนทิศกลับพอดีเลยผมยิง ไม่โดนครับเสียดายมากเลย ป๋าเจริญมาไงวันนี้
โอ้ยไม่หมานได้สองตัว
ไหนว่าตอนลงว่าจะเอาตัวใหญ่
วันนี้ตัวใหญ่วันหลังดีกว่า
<laughs>
ครับเป็นไงพี่พี่อะไรวันนี้
เดี๋ยวแก้มือใหม่
แก้มือใหม่
แก้มือใหม่ดีกว่า
เดี๋ยววันหลังมาหาพี่ใหม่ครับมิตรภาพสายดำครับวันนี้มาหาออกหมายไปเดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับเดี๋ยวดูปลา สักนิดหน่อย
ลูกปลาใหญ่
เยอะอยู่นะ
ผลงานครับวันนี้
รวม
ปลารวม ส่วนมากเป็นปลานิลไซส์ทอดครับ ปลานิลปลาตะเพียน ไป
ก็ปลาก็จะมา
ไปครับพอได้กลับบ้านครับไป
เนาะ
ได้กลับบ้านแล้วครับลุย